เดี๋ยวกระเทียมให้หอมนะครับ คุณสารัตอยากกินฝีมือผมปะครับ เดี๋ยวว่างๆไปทำให้กินนะครับ
คุณสลัด
ใส่พริกเผาครับ ใส่หมดเลยนะพี่ แล้วแต่ชอบนะครับใส่เยอะขนาดไหนก็ใส่เลยครับ ผมว่าประมาณนี้พอละ ทำอาหารตลอดฮะ พี่ถ้าผมหิวน้ำผมสามารถดื่มน้ำช้างได้ปะ มาเริ่มเมนู ข้าวผัดพริกเผาบวกต้มจืดครับผม จะเป็นเมนูพิเศษส่งให้ทางโรงพยาบาลบางกรวย2ครับ เป็น เราไว้ข้างๆดีกว่าจะได้สวยๆ กุ้งสัก3ตัว ก็ ฝากแฟนๆครับก็ช่วงนี้ ยังอยู่ในช่วงที่มันก็ยังไม่ใช่ว่าปลอดภัยดีก็ ฝากแฟนๆดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีนะครับก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับผมขอบคุณครับ